คุณกำลังฟัง 7 นาทีน่ารู้กับจิตวิทยา Podcast
สวัสดีครับ ผม นายศุวสันต์ เผ่าดี นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็มาถึง EP ที่ 7 แล้วนะครับ สำหรับ 7 นาทีน่ารู้กับจิตวิทยา Podcast พบกับผมเรื่องสุดท้าย หนังรักโรแมนติกกับความใกล้ชิดจิตวิทยา ปกติคนเราชอบหนังแนวไหนกันนะ แฟนตาซี สยองขวัญ ตลก ไซไฟ ที่ไม่พ้นเลยก็คือ หนังรักโรแมนติก หนังรักโรแมนติกนั้น มีผู้คนส่วนใหญ่ชอบ และเข้าถึงได้ทุกเพศ ทุกวัย เพราะเป็นความรักที่เป็นเรื่องราวระหว่างคนสองคน ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าโรแมนติก โดยจะบอกที่มาของความหมายคำว่าโรแมนติกนั้น มาจากภาษาละติน มาจากคำว่าโรมานิคุส ซึ่งแปลว่าสไตล์ของโรมัน ซึ่งใช้ในฝรั่งเศสเป็นส่วนมาก เป็นบทกวีนิทานพื้นบ้านในยุคกลางของยุโรป ที่มีความเกี่ยวข้องกับการผจญภัยของอัศวิน แต่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 ได้นำแนวคิดเรื่องความรักเข้ามา ความรักโรแมนติกเป็นสภาวะที่สร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับความปรารถนาที่จะสานสัมพันธ์ในระยะยาว กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มันเกิดขึ้นตลอดอายุขัยและเกี่ยวข้องกับการรับรู้ อารมณ์ พฤติกรรม สังคม พันธุกรรม ระบบประสาท และต่อมไร้ท่อที่โดดเด่นในทั้งสองเพศ ตลอดช่วงชีวิตส่วนใหญ่ มันทำหน้าที่ในการเลือกคู่ครอง การเกี้ยวพาราสี เพศ และพันธะคู่ เป็นชุดของการดัดแปลงและผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของมนุษย์ เมื่อเร็วๆนี้ เป็นมุมมองความรักแบบโรแมนติกของนักชีววิทยา ในปี 2021 ของโบและคุสนิก ภาพยนตร์โรแมนติก ในภาพยนตร์โรแมนติกนั้น เราจะพบความรัก อารมณ์ และการมีส่วนร่วมที่โรแมนติก การรักใคร่ของตัวละครหลัก และการเดินทางที่รักของพวกเขา จะนำพวกเขาผ่านเดท เกี้ยวพาราสี หรือการแต่งงาน ภาพยนตร์โรแมนติกทำให้เรื่องราวความรักโรแมนติกหรือการค้นหาความรัก และความโรแมนติกที่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์เป็นจุดสนใจของพล็อตเรื่อง โดยพล็อตเรื่องหลักจะมีคู่รักสองคนเป็นคนดำเนินเรื่อง จิตวิทยากับภาพยนตร์โรแมนติก จิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology ตามแนวคิดของมาร์ติน เซลิกแมน เขาศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ที่ทำให้เกิดอารมณ์ด้านบวก และพฤติกรรมเชิงบวก ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในการเรียนรู้ การทำงาน และการใช้ชีวิตได้ และประเด็นการดูหนังรักแล้วเกิดความสุขนั้น สอดคล้องกับหลักจิตวิทยาเชิงบวก ที่ต้องการเน้นเรื่องชีวิตที่ดี The Good Life และการดูหนังโรแมนติก ยังสร้างความสุขให้กับเรา ผ่านเรื่องราวแล้วบทสนทนาที่ทำให้เกิดเป็นความรู้สึกอันลึกซึ้ง อีกทั้งยังช่วยให้ เราค้นพบพฤติกรรมบางอย่างของตัวละครในเรื่อง ทั้งยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านการสื่อสารจากมหาวิทยาลัยบัฟฟาโลในนิวยอร์ก แมทธิว กิสซาร์ด การดูหนังรักโรแมนติกส่งผลให้เกิดความคิดเชิงบวก และทำให้สัญชาตญาณเชิงศีลธรรมนั้นสูงขึ้น โดยเขาทดลองให้นักศึกษาดูหนังรักโรแมนติก แล้วติดตามผลว่านักศึกษาจะเกิดความรู้สึกอย่างไร ซึ่งการวิจัยพบว่านักศึกษาที่ดูหนังรักโรแมนติก มี 4 ใน 5 ของสัญชาตญาณเชิงศีลธรรม ได้แก่ การดูแลเอาใจใส่ ความเป็นธรรม ความซื่อสัตย์ และความเคารพต่อหน้าที่ ยกเว้นข้อของความบริสุทธิ์ที่ไม่พบในการวิจัย งานวิจัยต่อไป โรนัลด์ โร รองศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและหัวหน้าการศึกษา ได้ศึกษา A Move and Talk Group ที่มีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์ ในมลรัฐนิวยอร์กของสหรัฐ ได้ศึกษาคู่สมรส 174 คู่ โดยให้พวกเขาร่วมฟังบรรยายเกี่ยวกับการรับรู้เรื่องความสัมพันธ์ และการสังเกตคู่รักในภาพยนตร์ว่าจะช่วยให้พวกเขานั้นตระหนักถึง พฤติกรรมของตนเองได้อย่างไร สรุปผลการศึกษาพบว่า สามีภรรยาสามารถเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ดีและไม่ดี ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์นั้นได้เอง จึงไม่จำเป็นต้องไปสอนหรือไปบอกว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะลดอัตราการหย่าร้าง แต่ควรส่งเสริมหรือสนับสนุนให้พวกเขาเข้าใจในพฤติกรรมและการกระทำของตัวเอง ดังนั้นภาพยนตร์โรแมนติก ช่วยให้ชีวิตคู่ของเราดีขึ้น เข้าใจความหมายของชีวิตคู่จากภาพยนตร์โรแมนติก แต่ถึงอย่างนั้น มันก็เป็นเพียงแค่ภาพยนตร์โรแมนติก ไม่ใช่ชีวิตจริง เราจึงต้องทำความเข้าใจ แล้วทำให้ชีวิตคู่ของเรา ให้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์ทุกภาพยนตร์สะท้อนเรื่องราว สังคม ชีวิต และความเป็นอยู่ ถ้าเรานำปรับใช้ในชีวิตของเรา ความโรแมนติกก็ไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัว เราจึงนำภาพยนตร์มาปรับใช้ชีวิตให้พอดี ดังคำกล่าวว่า ชีวิตไม่ใช่ข้อสอบ คำตอบจึงไม่มีแค่ถูกหรือผิด